นี่ พอดีเดินเดินอยู่นะคะ ก็เจอพี่ญาเนาะเดี๋ยวมาเดิน มาเดินดูพี่ญาเดินตลาดกันดีกว่า แกจะมาทักทายแม่ค้าที่ตลาดตอนเช้านะคะ ทุกวันเลยค่ะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่ค้านะคะ
กล่องนี้ละห้าบาท ไส้กรอกเนื้อนะ เฮ้ย พี่ยาคะ
ดูสิขอถ่ายรูปกับพี่ญานะคะ
ไปพิษณุโลก แล้วทีนี้อ่ะ แต่ว่าทีนี้อ่ะ ไอ้ที่ไอ้เนี่ยเองไปได้เหรอ พิษณุโลกวันวันไหน
สิ้นเดือน
อ๋อโอเค
ไม่ใช่ตอนนี้
ก็ไปดิ
และ
ไปไป
ซีคอนอ่ะบางแค
ซีคอนบางแค
นี่ข้างบ้านหนูเลยนะ
เออซีคอนบางแคเขาไม่เก็บค่าที่จ้ะ
เออไปดิ
ขายฟรีเราไปขายเอง
น่ะเนี่ยเห็นไหม
เอ้าทำไมไรปอน
มันข้างบ้านหนูนะเกี่ยวไม่เกี่ยว
เรา เราก็ไปขายข้างๆห้างนั่นแหละ
อ่า ซีคอนบางแคเขาไม่เก็บค่าที่
ไม่เก็บฟรี
เอาของไปดอกไปบ้านหนูได้นะ
ไม่ไม่ปอนก็ไปขายเอาน้ำพริกเราไปขายเยอะๆให้เอาน้ำพริกไปขาย
แต่ว่าของเอาไปดับที่บ้าน
ของในโกดังเราไงให้เองไปขายเองเลยไง
อ่ะพี่ยังไม่ไปเหรอ
เฮ้ย เราอยู่นี่เราก็รวยแล้ว ซีคอนอะไรนะ
บางแค
ซีคอนบางแคแต่ว่าเอาสินค้าในโรงงานเราไปขายไงไปไปไป ไปไปกินกับ
เกียร์ไปแล้วไปถูกต้องอยู่แล้วท่านกำลังเข้ามาครับ
ฝรั่งอะไรวะ
เพิ่งเมื่อกี้
เป่าสือ
เมื่อกี้เพิ่งไปกินส้มตำมา เลยต้องลองเดี๋ยวลองดูผลไม้ก่อนว่ามันจะล้างคอล้างปากได้เปล่า
ไม่ได้ต้องน้ำ
ฮะ
ต้องน้ำ
ชมพู่เนื้อแน่นมาก
ไหนดูดิ
ไม่ เนื้อแบบว่าไม่ไม่ลุ่ยครับ เนื้อแน่นมากครับ
หวานกรอบไม่หวานอ่ะ
อืม อืม ใช่ ชมพู่เนื้อแน่นมาก
หวาน เฮ้ยชมพู่เนื้อดี
ใช่เนื้อดีอ่ะคือกัดแล้ว
อร่อยมาก
คือกัดแล้วแบบไม่ร่วน
อร่อยอร่อย เฮ้ยอยากกินข้าวกับ
เอากันเลยครับ
โอ้โมก
เออไปเร็วๆ
มาหรือเปล่าไม่รู้
มาเปล่ามาเปล่าผมผมเหมือน
พอมกเหมือนไม่
ไปเร็วไปเร็ว
เอ้ยเหมือนไม่มานะ
เหมือนไม่มาเลยค่ะ
มาเปล่าวะ
อืม
แต่ผมเดิน
เวลานี้ไม่มาเหรอ ไม่เจอตั้งนาน
สวัสดีครับคุณข้องเงิน สวัสดีข้องเงินเปิดโลกครับสวัสดี
ส้ม รสช่องรสช่อง ขนมครก ขนมครก ไปร้านกะเพรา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 
วันนี้พี่ญาจะกินอะไร
ดูดูก่อนหาอยู่หาอยู่ ไปหาของกินอยู่
หนูก็ไม่เห็นนะคะพี่
อยากกินส้มตำ
พี่ยามาหาของกินอยู่นะคะ โอ้
กินส้มตำโอ้พี่ยากินอะไรเนี่ย
สนใจแฟรนไชส์ที่เป็นเอกได้เลยนะครับ
ฝรั่งค่ะ
ตำส้มตำ
ติดต่อ add ไลน์เจ็ดแปดเก้าเลยนะครับ
เอาปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาร้าครกหนึ่งมันไม่เผ็ดนะ
อืมผมกินเผ็ดไงผมเลย
อร่อยร้านนี้อร่อย
หมดไปแล้วหนึ่งตัววันดุกผม
อร่อย อืม เดี๋ยวก็ไปเปิดที่ตึกสามคูหาขายตอนเย็น เฮ้ยขายตอนเย็นขายดี เดี๋ยวพี่ญาไปโปรโมทร้านให้ขายดีแน่นอน รับรองเงินกำไรได้ได้เกินค่าเช่าตึกพี่เอก ย้ายมาอยู่นี่เลยนะ ของสามอ่ะ ที่ตึกสาตึกสามคูหาเนี่ยมีคนขายส้มตำแล้ว ไม่ขายแล้วตึก <laughs> ไม่ขายแล้วตึกอ่ะตอนแรกว่าจะขายใช่ไหม
ครับ
แล้วส้มตำเจ้าเนี้ยเขาจะไปเช่าอยู่แล้ว
อ๋อ
วางให้เต็มหน้าบ้านแล้วตอนเย็นน่ะ รับรอง พี่เอกขายไม่ทันเชื่อดิแถวนั้นไม่มีส้มตำอร่อยเลยนะจะบอกให้
ครับ
แถวนั้นน่ะ แล้วพี่ญาให้ชื่อร้านเลยว่า ส้มตำร้านพี่ญาคนรุมไปเลย
โห
เออ
จริงเหรอ
เออ พี่ญาให้เลย ให้ชื่อเลยเป็นส้มตำพี่ญาคนรุมไปเลย
โอ้
โคตรแซ่บ มาจากอะไรนะขอนแก่นใช่ไหม โคราชเออ
ไปโคราชเหรอ
แต่พี่ยายขึ้นป้ายไปเลยว่าส้มตำพี่ญาคนรุมรับรองคนรุมมันตึบแน่เลย
โอ้
นะโอเคไหม
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาป่ะ รับรองแล้วพี่เอกตอนเย็นมันล่มไง
ครับ
เหมือนนั่งชายทะเลเลยตอนเย็น
ครับมีหุ้นส่วนยังครับ
นะ
มีหุ้นส่วนยังครับ
พี่ยายเช่าเลยสามคูหาเนี่ย
อะไรนะตะเวนแดกจะเป็นหุ้นส่วนด้วยเหรอ
อ่า
เฮ้ยมองบนมองบน
เอาปลาดุกมาแห้งๆมาตัวหนึ่งเร็ว ปลาดุกปลาดุก แล้วก็ลาบปลาดุก
ขอบคุณคุณอาร์มด้วยครับ
ลาบปลาดุกไม่มีเอาดีกว่ากินปลาดุกย่างแล้วก็จิ้มข้าวเหนียวกับปลาร้า
ไอ้แบบเมื่อกี้ที่ผมกินอ่ะอร่อยอ่ะ
อ่า เร็วๆพี่เอกกินไม่ชวนไง
ผมกินเผ็ดพี่ยาพี่ญากินไม่เผ็ด ผมกินเผ็ด
เป็นออ้างพี่ยา
นะ
อันนี้ผมกินเผ็ดจริงๆถามแม่ค้าเมื่อกี้ตามให้ผมเผ็ดปะ
ทำให้พี่ยาปะเนี่ย
เผ็ดมากอ่ะ
พี่ยาไม่เผ็ดนะ เอาไม่เผ็ด
เหงื่อยังท่วมอยู่เลยผมอะ
เอาไม่เผ็ดแต่รสจัดนะ โอเค ไป
ร้านเยอะครับ
ชอบปลาร้าเขา คนไหนอยากกินส้มตำปลาร้านะ ตอนตั้งแต่หกโมงเย็น เปิดร้านสักตีห้าสักห้าโมงเนาะ เลิกจากนี่แล้วไปขายนู่นต่อ ตายแน่
ตาย
เก็บเงินไม่ทัน เชื่อป่ะ ไปหาทีมงานมาเยอะๆ เก็บเงินไม่ทันชัวร์ เออ นั่นแหละลูกสาวไปอยู่นู่นเราอยู่นี่
อะไรนะครับพี่เอกลูกสาวแม่ค้าสวย
อืม
ลูกสาวแม่ค้าเหรอ
สวยสวย
ครับ F F C พี่ยาเขาคอมเมนต์เข้ามาครับ
พี่แมว เฮ้ยในในนี้บอกชื่ออะไรคะ
ฮะมึงไม่ไลฟ์สดไม่ใช่เหรอ
เนี่ยพี่เอกบอกแล้ว
ไม่ใช่
ใครได้มาอยู่กับเราอะชีวิตพลิกอะ พลิกเลยแหละคอยดูเลยคนเนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวจะพลิกให้คนนี้รวยเลย ไป
ครับคุณสวรีลูกสาวแม่ค้าครับ
ไปไป ทำให้พี่ยาด้วยนะปลาดุกได้ยัง ปลาดุกย่างให้มันแบบกรอบๆพี่ยากรอบๆโสดเปล่าโสดเปล่า
อะไรนะ อะไร อาการออกสื่อเลยอะ
อันนี้ก็ได้ค่ะ
อาการออกสื่อเลยอะ
แล้วก็เอากุ้งย่างด้วยพี่เอก
ชื่อพี่ยาใครๆก็ลุมรีบเข้าไปกินเหรอบอกเจ๊เก่ง
จริงๆแล้วขึ้นป้ายให้เลยแล้วก็ไลฟ์สดให้ทุกวันตอนเย็นกลับจาก
นานหน่อยก็พิมพ์มาเนี่ย
อ่ะพี่เอกให้เขาถ่ายรูปให้หน่อย
นี่ดูดู ดูดูเห็นไหมอ่า
ไม่มีตังค์ถ่ายให้เขาไปทำ
เป็นไงอ้าวโธ่
กล้องนี้หน่อย หนึ่งสองสาม โอเค
ไป ไปทำรูปมานะใหญ่ๆเลยนะติดที่ตึกอะ สาขาสองพร้อมแล้ว
ที่ไหนพี่
ตึกอาคารพาณิชย์สามคูหา
ให้ผมเลยเหรอ
เออให้เขาอะไป
ให้ตึกผมเหรอ
เออ ขนาดกตัญญูอย่างเงี้ย
อ้าว
เอาเพลงเอาเพลง
ดาวตึกอย่างเงี้ยเนี่ยมึงอะไปย่างไก่ให้เขาไปขายส้มตำหน้าตึก
ได้พี่
เออ ไปไปเปิดสาขาสองตรงนั้นเลยนะ
ทำได้เต็มที่เลย
ตอนเย็นนะ
กี่โมงถึงกี่โมง
ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
คุณสวัสดีว่าพี่โกหก
โอ้ยขอบคุณครับ
เออไปเลยแบ่งกัน
เลิก ให้เริ่มเริ่มวันไหนพี่
อันไหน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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องเป็นอย่างที่คิดแน่เลย อื
นี่กระซิบด้วย
ม
ได้ยินหรือยัง
ได้ยินได้ยิน
ได้ยิน
ผู้ชมได้ยินมาแหละ
อะไรวะ
ไม่ดูสิ
ให้มันอยู่ตึกเราก็รวยเพิ่ม มันจะต้องขยับโตขึ้นเรื่อยๆคนเราต้องย้ายที่ถึงสี่ครั้งมันถึงจะรวย
พี่ พี่จะพูดแล้วขนลุกเลย
นี่ มีเคล็ดลับนะคนเราต้องย้ายที่ถึงสี่ครั้งครั้งที่สี่แล้วมันจะรวยมาก
อ๋อ
ครั้งแรกก็ได้บ้านพี่ยาหลังเก่า
ครั้งแรกอยู่ไหนครั้งแรกอยู่ดินแดง ครั้งที่สองอยู่ไหน
สามหกสิบเจ็ดสิบ
เอื้ออาทร
อ่า
อ่าเอื้ออาทรเสร็จย้ายมาตึกสามคูหา
อ่า
ที่นี่เป็นที่สุดท้าย
โกดัง
สี่ครั้งแล้วจะรวย
เฮ้ยเอาละยังไม่เคยย้ายสักครั้งเลย เอาไงวะเนี่ยคิดหนักอีกแล้ว
ย้ายครบสี่ครั้ง เอาปากกามา
อ้าว นี่ไอ้นี่แย่แล้ว
ไม่รู้ไปเห็นพี่ยาวกระซิบ
จะบอกให้มีมึงอย่ารีบมีเมีย
อ่า
มึงอย่ารีบ ต่อไปเราต้องรวย
ได้พี่
ก็เห็นมันย่าง
เงินจะเลือกคนยังไหมพี่
ได้
มันย่างไก่มันก็มองมาทางร้านส้มตำ
เฮ้ยเฮ้ย
ตาไม่ได้ไก่นี่ไม่เลยอะ
แก๊ส
ถ้าไก่ดำวันนี้นะไม่ต้องแปลก
แก๊ส
เฮ้ยหน้าแดง
อืมมันเป็นแค่ข่าว
หน้า
จากจาก
ลือ
แดง
ไอ้ห่าเลย
จากหน้าดำนี่เป็นหน้าแดงเลยเนี่ย
เฮ้ยทำไมทำไมหน้าแดงอ่ะ
อัน แดดมันร้อนพี่
อ๋อ
กูว่ามันก็ต้องแอบเล็งนี่แหละ
พี่ยาครับขอถ่ายรูปถ่ายรูปให้ลูกค้าหน่อยครับ
อย่าบอกนะว่ามาพบรักกันที่โรงงานพี่ญาคนรุม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าขึ้นเวทีก็
คู่จิ้นคู่จิ้น
พบรักที่ไหนอ๋อตลาดพี่ญาคนรุมค่ะแม่เรียบร้อยเลยฟิวไอ้มึง
โรงงานพี่ญาคนลุม
คู่จิ้นใหม่เว้ย ครับ
อร่อย
ผมทำผลงาน
เอามา มาชิมมาชิมนี่ทำไว้แล้ว
ทำรอพี่ยาอีกแล้ว
ทำรอเลยครับ
ทำไว้แล้ว
รอพี่ยาไว้เลย
เขาบอกว่าอยากกินอยากกินนี่วันนี้เขามาหาอะไรไหม เนื้อย่างโบ๊ะบะ
อ๋อกระซิบว่า
เขาบอกพี่ยาไม่เห็นขายเลยเนื้อย่างโบ๊ะบะ
ผู้ชมบอกว่ากระซิบว่า ตึกสามคูหาไม่แพงฟิวให้ฟิวถูก
โอ้ยพี่ยาให้เช่าโคตรถูกเลยอะ
อืม
สับไม่หน่อยพี่ยาเช่าเขาคูหาเดียวเท่าไหร่ตอนนั้นรู้ไหมแพ็คของอะ
ครับ
เดือนละสองหมื่น
สองหมื่นเดือนห้องเดียวนะ
อ่าห้องห้องเดียวอ่ะนี่มันสามห้องนะพี่เอก
พี่ว่านะเวลาใส่กล่องเอาอันนี้ไว้ข้างบนมันจะเห็นเหนียวชัดกว่า อันนี้เอาไว้ข้างล่าง สลับใช่ไหม
ฟิวใช้ครีมกันแดดพี่ยาโปะเยอะ
ปล่อยไป
อ๋อ ไม่อารมณ์
ให้ห้อยเราแล้วเราไปเนี่ย
ไองานโพสต์รีวิวผมไม่รับนะครับงานงานที่โพสต์ story ผมไม่รับ
ต้องตำเสร็จยังอย่าไปนั่งที่ศาลต้อง
คุณรัชชาคุณรัชดาชอบปากกาถ้าเป็นงานโพสต์ story ผมไม่รับนะครับ
ตาม เอาผักไปด้วยนะลูก ขาสวยมีคนจอง
เออให้ลูกสาว ไปมาแล้วค่ะถูกมาแล้ว
เร็ว
เบลมานี่ดิ
ปีเว้ย
มานี่
เนี่ยคนนี้เป็นโสด เลยถ้าร้านนี้กับร้านนู้นเป็นดอนตายรวยตายเลย
นี่
รวยตายเลยอะ
อย่าแซว
ไปไปต้มตำใส่จานมา
ไอ้นี่นี่คิด
นี่มันจริง
คิดจริงนะเนี่ย
ข้าวเหนียวมาด้วย เท่าไหร่ห่อเดียว เท่าไหร่ลูก แปดสิบบาท
ท้า ท้ากินหมูสุดยอดเลยพี่ยา
แปดสิบบาทนี่รวมปลาดุกเลยกัน
มายืมก่อน
ไม่เอาของอะไรพี่เอก
ครับ
เอามายืมร้อย เดี๋ยวพี่เอกก็ไม่เอาอีก แล้วไปเก็บคืนกับไอ้โจ้นะ เออเวลาพี่ยาทำไมยืมตังค์ง่ายได้
แล้วนะถ้าคนถ้าคนยืมตังค์พี่ยา
ไม่ได้ พี่ยาไม่ให้ใครยืม พี่ยาไม่เคยให้ใครยืมตังค์ ขนาดวันนั้นคลิปเช็คกระบุ๋มใหม่ก็พี่ยาบอกพี่ยาไม่ยืมตังค์หรอกนะ
ครับ
พูดดักไว้ก่อนเลย
พูดดักไว้ก่อนเลย
ที่พี่ยกฟิวเกิดหน้าดำเป็นหน้าแดงเลยวะ
ไปไป
โอ้ย
บอกโจ้มัน
อยากไปตลาดพี่ยา
เขาขายพี่ยำปลาดุกข้างวัว
ของเขาเองเหรอ
ขายไปสิ
ขายไปสิพี่ยาบอก
ขายไปสิ
ขายเองเหรอ
เออ ขายแพงนะขายแพงไม่ขาย ในราคาหมูทอด หน้ามาได้เลย ดีดีดี ไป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 บ้านได้
นักเรียนมาอีกแล้ว
นักเรียนมาเรียนสองคนวันนี้ วันนี้มีนักเรียนมาเรียนที่โรงงานทำบ้าบินสองคนนะ มาจากจังหวัดอะไร
มาจากสมุทรปราการ
ไปขายเลยไป
อุทัย
แต่อย่าขายแพงนะ ไปไปขายได้ อันนี้อะไรผัดผัดไทยผัดไทยผัดไทยอะไรนะ
ใช่มาดามเก่ง
อยากไปแต่ได้อยู่ไกลไปหน่อย ติดตามเป็นเอกชาแนลไว้ครับเดี๋ยวได้ไลฟ์ให้ดูบ่อย
อะอันนี้นมถ้วยน่ากินว่ะ
ดูทุเรียนดิ
อ๋อทุเรียนน่ากินนะ เฮ้ยเขาทำหน้าตาดีมาก
ก่อนพี่ยาต้มน้ำพี่ยาไปไหนอะ
นี่ไง
เอาหกมาแล้วพี่ยา
โอ้หก ระวังระวัง
ไปไปไป อันนี้น้ำอะไรนะ น้ำผึ้งมะนาว น้ำผึ้งมะนาวอันนี้ร้านข้าวหลามนี่มันอะไร เฮ้ยอย่าเก็บเดี๋ยวให้คนอื่นมาลงแทน อย่าเก็บ รับแม่ค้าหนึ่งอัตรา
หมื่นหนึ่งนะ
พี่ยา
โอ้ยขนมปังมันไม่ขายดีจัง ฮะ ขายดีจังว่าขนมปังร้านเนี้ย โอ้อร่อยเองดิมาสิบบาท เออ ทำไมมันขายดีจังร้านเนี้ย บาท ไส้ทะลักเลยนะ อร่อยพี่เอกวันนั้น คนเรา
มองไม่เห็น
เรากินนะพี่ยาบอกว่าร้านนี้อร่อย
มืดพี่ต้องแบบตรงนี้ตรงนี้สว่างอยู่แต่เห็นข้างหลังแก
อืมพอได้ตรงนี้
ตาม ไปเร็ว
ต้มตาบกหมดแล้วช่างมันกินในถุงนี่แหละมามา อันนี้เต้าหู้ทอดขายดีมากเลยร้านเนี้ย สามห่อร้อยเฮ้ยพี่เอก
ยาหกแล้ว
มา แล้วไปไปไปข้าวหมูอบข้าวหมูอบขายดีมากอันเนี้ย
หมดไปแล้วหม้อหนึ่ง
หมดไปแล้วหม้อนึงยังไม่ทันจะกี่โมงเลย นี่พี่เอกหลักฐาน หลักฐาน หมดไปแล้วหม้อนึง อ่าอันนี้น่ากินมาก เฮ้ยเดี๋ยวนี้แม่ทิ้งนะใช่ไหมอ๋อนึกว่าแม่ไม่อยู่ แม่หัวเหอะ ผัดกะเพราแบบเมื่อวานน่ากินว่ะ
อุ้ยอุ้ย
ร้านนี้ขายดี
นี่น่ากินว่ะ หิวเลย
พัฒนาขึ้นไหมที่อยู่นี่พัฒนาขึ้นไหม
เอาอันนี้ให้ผมกล่อง
ผัดไก่ สามสองร้อยเนาะ ของส้มตำเช้าเหรอ ขนมตาลอร่อยมากเจ้านี้สุดยอด ขายดีขายดีอย่างเงี้ย
ทอดมันทอดยี่สิบบาท
ขายดีมากขนมตาลเนี่ย
จ้าป้า
ร้อนๆเลยจ้า
ไม่พอขายอ่ะ
สวัสดีเก้าร้อยห้าสิบคนดูด้วยครับ
ชิมไหมคะ
อ่ะ
ยี่สิบบาทจ้าร้อนๆเลยจ้า
กล้วยทอดเร็วๆกล้วยทอดยี่สิบ
ยี่สิบจ้าพี่ยาชิมไหมคะ
ยี่สิบ
เพิ่งขึ้นเลยเหรอครับ
ลักเออเพิ่งขึ้นร้อนๆ
อ๋อ เอาเออเตอร์แดงครับกินร้อนๆครับ
เฮ้ยพี่เอกอันนี้น่ากินว่ะ
มันมันอ่ะ
มันมัน
เตอร์แดกเร็ว
อ่ะพี่ยา
ไม่เอาน้ำจิ้มไม่ต้องจิ้ม
ไม่ไม่ไม่